หน้าอายุสิทธิ์แล้วครับ
อ๋อไหน
น่าจะเป็นรุ่นหลานอีกทีหนึ่ง
ไปมันอ๋อ
เด็กมากรุ่นหลานรุ่นหลานอีกทีหนึ่ง
โอเคพอดีเป็นคณบดี มากับอาจารย์โอเค ยืนหน้าหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปนะ
ผมไม่ได้พูดนะโอเคไหมฮะ
ยืนถ่ายรูปนะครับหนึ่ง
เอาแบบไหนดี
เอาแบบใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนทีวี
แฟนทีวี
รายการผมเอง โอเค แล้วต่อไปแบบที่ตกลงกันไว้แบบชัตเตอร์อาจารย์จะขี่คอ โอเคนะครับ นี่ อาจารย์หน้าเจื่อนมากเลยอาจารย์ยิ้มมีความสุขหน่อย โอ้โห หน้าตาดูมีความสุขมาก อะไรนะ ของพี่เหรอ โอเคพี่รุธพี่ก็บอกว่าที่สองได้ไหมแบบอยากที่สองถ่ายรูปคู่
ที่สอง
ได้
ได้เสื้อ ได้เสื้อแบบพิเศษด้วย
ได้เสื้อได้พิเศษ
ครับ
ถอดแล้วใส่เลยไม่ใช่ ให้พี่รุธมอบให้มีเพื่อนมาไหม
พี่โอ้โหทำไมไซส์มันใหญ่จังอะ ใหญ่ไปปะครับ
ทีนี้คนที่
ใส่ตัวเดียวคุมไปทั้งตัวเลย
มี S ไหม
ไม่มี
ตัวเนี้ยฟรีแต่ถ้า S อะ 2,000 โอเคเมื่อกี้ไม่ได้ใกล้ชิดสำหรับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองนั่งห่างอย่างนี้ เอาไม่งั้นมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ดิไป ของรางวัล
เดี๋ยวเราต้องมีให้3 4ใช่ไหมฮะ
สาวสี่ไปยืนนู่นถ่ายกับลำโพง
ไม่ งั้นเราหักไปอีกนิดนึงก็ได้
อะไรอ้วนไปยืนบนเลยนี่ โอเคนะ3 4มา เดี๋ยวก่อนเธอทีหลังเลย
เดี๋ยวดูสาว